ก่อนหลับตานอนอธิษฐานห้านาทีบทนี้เห็นผล กราบบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นั้นขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ ทำแล้วดีแก่ตัวเองเผยวิธีอธิษฐานก่อนนอนสละเวลาแค่วันละห้านาทีเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิต ช่วยให้หลุดพ้นจากบ่วงกรรมได้ค่ะ ท่านผู้ฟังคะเราคงเคยได้ยินคุณพ่อคุณแม่สอนมาตั้งแต่เด็กๆว่าให้สวดมนต์ก่อนนอนซึ่งการสวดมนต์ก่อนนอนนั้นก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับตัวเราเองค่ะเพราะทำให้เราได้ทำสมาธิทำจิตใจให้ปลอดโปร่งก่อนที่จะหลับตาลงในแต่ละวันนะคะทำให้หลับสนิทไม่ฝันร้ายและเชื่อกันว่าหากเราได้แผ่เมตตาและอโหสิกรรมก็จะช่วยส่งผลบุญนั้นให้กับเจ้ากรรมนายเวรได้อีกด้วยค่ะ และวันนี้ขอนำเสนอวิธีการอธิษฐานก่อนนอนขอให้ท่านสละเวลาแค่ห้านาทีสวดก่อนนอนเพื่อเป็นสิริมงคลและช่วยให้หลุดพ้นจากบ่วงกรรมได้ วิธีการอธิษฐานก่อนนอนให้อธิษฐานหน้าพระพุทธรูปหรือสวดมนต์ก่อนนอนได้ค่ะเริ่มจากการตั้งนะโมสามจบก่อน กะตังสัพพังอปะระทังขมะทะเมพันเต อุกาสะขมามิพันเต หากข้าพเจ้าจงใจหรือประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินบิดามารดาครูบาอาจารย์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระอรหันตุทุกพระองค์พระอริยเจ้าตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมถึงผู้ที่มีพระคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวรจะด้วยกายวาจาใจก็ดี ขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วยหากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมา ขออนุญาตมีคู่มีครอบครัว ได้เหมือนคนปกติทั่วไป ขอถอนคำอธิษฐานคำสาบานที่จะติดตามคู่ในอดีตขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระต่อกัน ข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควร ขอบุญบารมีในอดีตกาลที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบันนี้ ส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้อง จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ลาภยศสุขสรรเสริญ สติปัญญาปณิพานธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆ ขอให้มลายสิ้นไป ขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างทั้งทางโลก ทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทอญ หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ขอข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความพยาบาทความอาฆาต และคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งทั้งปวง ของเจ้ากรรมนายเวร ขอให้พ้นนรกภูมิ พบแสงสว่างทางโลก ทางธรรมเทอญ ท่านผู้ฟังคะ ทั้งนี้ขอแนะนำให้สวดก่อนนอนทุกคืน เราควรตั้งใจให้อภัยกับทุกสิ่งทุกอย่าง และก็ทุกคนค่ะ ทำเสมือนหนึ่งว่าเราจะไม่ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เพราะความตั้งใจอย่างนี้ ทำให้ใจของเรานั้นสงบ และเราก็จะหลับสบาย หลับอย่างเป็นสุข ตื่นขึ้นมาพร้อมด้วยความสดชื่นแจ่มใส ขอจงท่องไว้ว่าเมื่อใดที่เราผูกเว้นกัน เมื่อนั้นมองไปทางใด ก็พบแต่สัตว์ แต่เมื่อใดที่เรามีเมตตา มองไปทางใด ก็จะเจอมิตร ไมตรี เพราะเหตุใดจึงต้องทำกับกรรม การขอคำกรรมสามารถช่วยแก้ไข ลดวิบากกรรมในชีวิตของเราได้จริงหรือไม่ มีญาติธรรมหลายท่านมีความสงสัยอยู่ในใจ โปรดฟัง และท่านจะได้คำตอบ ชีวิตของเราได้มีโอกาสพบกับญาติธรรมมากมาย หลากหลายหน้าในแต่ละวัน ทำให้ได้พบเจอกับชีวิตของญาติธรรมทั้งคนจน คนรวย คนสุข คนทุกข์ เยอะแยะมากมาย ทำให้ได้ทราบถึงความทุกข์ ความสุขของญาติธรรม บางคนเกิดมาชีวิตอยู่ดีมีความสุข เพราะชีวิตของเขานั้นมีบุญเก่าคอยหนุนนำ ทำให้เราเกิดมาพบกับความสุขสบาย นั่งกินนอนกินบุญเก่า อยู่อย่างสุขสบาย ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไร แต่เมื่อไหร่ที่บุญเก่าหมด วิบากกรรมในชีวิตก็จะเข้ามาพัดพา ให้ชีวิตตกต่ำลง บางคนเกิดมาจนเขาก็อดทนสู้ ทำมาหาเลี้ยงชีพ หมั่นสร้างบุญกุศลเข้าไว้ คอยหนุนนำชีวิต ให้ชีวิตพลิกจากความจน ทำให้ชีวิตของเขาไม่ลำบากยากจน เช่นแต่ก่อนเก่า เพราะบุญกุศลที่เขาสั่งสมมานั้น คอยหนุนนำชีวิต ไม่จำเป็นต้องรอกินแต่บุญเก่าเพียงอย่างเดียว บุญใหม่ที่สร้างก็สามารถนำมาใช้ในชาตินี้ได้ บางคนชีวิตของเขามีทั้งทุกข์และสุข คลุกเคล้ากันไป ก็เพราะผลของกรรมดีและกรรมชั่ว ที่เราท่านสั่งสมเอาไว้ เมื่อกรรมดีมาส่งผล ก็ทำให้ชีวิตของเราได้พบกับความสุข ครอบครัวคนรัก การเงินที่ดี หน้าที่การงานที่เป็นหลักเป็นฐาน ทำให้เขาดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท เมื่อกรรมดีของเขาเริ่มอ่อนแรงลง กรรมชั่วที่เคยทำเอาไว้ในอดีต เริ่มมาส่งผล จากชีวิตที่เคยสุขสบาย ก็ต้องมาล้มลงอย่างไม่เป็นท่า ก็เพราะว่าวิบากกรรมในชีวิตอันเนื่องมาจากผลของกรรมที่เขาเป็นคนก่อเอาไว้ บุคคลประเภทนี้เห็นอยู่มาก เห็นแล้วก็อดสงสารไม่ได้ บางท่านทำกรรมโดยไม่รู้ตัวค่ะ กรรมที่จะส่งผลให้ชีวิตของเรานั้นแบ่งออกเป็น หนึ่ง กรรมจากการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ จาบจ้วงพระสงฆ์ สอง กรรมจากการเบียดเบียนชีวิตผู้อื่น การฆ่าสัตว์ ทำให้เขานั้นเป็นทุกข์ สาม กรรมจากการทำแท้ง หรือมีส่วนร่วมเกี่ยวข้อง หรือรับรู้ในการช่วยเหลือและนำพาไป สี่ กรรมในการเคยนอกใจคนรัก เคยนอกใจสามีภรรยา เคยล่วงเกินด้วยคำพูด ทำให้สามีภรรยานั้นเสียใจ ห้า กรรมที่เคยทำให้ผู้อื่นเสียชีวิต เช่นไปทำร้ายผู้อื่น นึกถึงแต่ความตาย สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเหตุปัจจัย ทำให้ชีวิตของเราติดกรรม หลายท่านที่ประสบวิบากกรรมหลักในชีวิต แม้จะปฏิบัติกรรมฐานและสวดมนต์ไหว้พระอยู่เสมอ หมั่นสร้างคุณกุศลอยู่เสมอ แต่วิบากกรรมในชีวิตต่างหาก หาลดลงไม่ ดังนั้นเราจึงต้องขอขมากรรม อธิษฐานขออโหสิกรรมจากเจ้ากรรมนายเวร หลวงพ่อจรัญท่านสอนไว้ให้จับหลับ จับการจับหลับหมายถึงการหลับที่มีสติ อันเป็นคำพูดของคนสมัยเก่า หลับจะมีสติได้อย่างไร มีวิธีการปฏิบัติดังนี้ค่ะ หายใจเข้าหายใจออกยาวๆ พองหนอยุบหนอ อย่างเคร่งครัดในอุปทาน อย่ายึดมั่นให้มากเกินไป ทำอย่างสบายใจ หายใจสบายสบาย เดี๋ยวมันก็จะหลับจะเพลิน แล้วมันจะเพ้อ แล้วมันก็จะวูบลงไปสู่ภวังค์ จิตนั้นก็จะดิ่งลงไป ไม่สัมผัสภายนอก พลิกกายกี่ครั้งก็รู้หมด ตื่นตอนไหนก็รู้ทั้งหมด นี่หลับแบบมีสติ ซึ่งคนโบราณท่านเรียกว่า การจับหลับในสติประธานสี่ อาจจะมาทำให้หลายร้อยคน ในหนึ่งร้อยคนอาจจะได้สักสิบคน แต่ฝึกทำไปเรื่อยๆ ได้ผลหลับมีอย่างสติ บางทีถ้านอนไปไม่มีนาฬิกา จะต้องตื่นตีสี่ ถ้าเรานั่งจนชำนาญแล้ว เราก็ยุบหนอพองหนอไปเรื่อยๆ แล้วหลับมีสติดี ถึงตีสี่ก็จะสะดุ้งตื่นเลย แล้วดูนาฬิกาก็จะตรงพอดี พระพุทธเจ้าสอนข้อนี้พูดตามศัพท์ภาษาไทย นอนตื่นมีสติหลับมีสติ ในพระไตรปิฎกมีบอกไว้ สติปัฏฐานสี่ในตอนที่อาตมาเริ่มกรรมฐานใหม่ๆ อาตมาก็ยังไม่ทราบ หลับจะมีสติได้อย่างไร ตื่นจะมีสติได้อย่างไร หลับไปนี่มันไม่เห็นมีสติอะไร แล้วทำไมพระพุทธเจ้าสอนว่า หลับต้องมีสติ ตื่นมีสติหลับอย่างไร อาตมาก็ทำมาเรื่อยๆ พระอาจารย์หลายรูปท่านก็บอกว่า หลับมีสติต่อเนื่องเราก็รู้ ท่านก็ไม่บอกเราหลับแบบไหน มีสติอย่างไร ที่นี่อาตมาก็ทำมาเรื่อยๆเป็นเวลานาน พองหนอยุบหนอเพ่งมากไม่หลับ ก็ทำอย่างนี้หลายวัน แต่ก็กำหนด แต่ก็กำหนดไปเรื่อยๆ ยุบหนอพองหนอ หายใจยาวๆไปเรื่อยๆ มันจะหลับแล้ว มันจะเพลิน ที่ฟังเสียงต่างๆ รู้บ้างไม่รู้บ้าง เผลอแวบไปก็ไม่รู้หลับไปตอนไหน จำไม่ได้ หนักเข้าเดินจงกรมบ้าง นั่งบ้าง ก็รวบรวมสติปัญญาไว้ แล้วมานอนกำหนดไป หลับมีสติเป็นอย่างนี้ ในตอนแรกได้ยินคนคุยกัน เราก็นอนกำหนดของเราไปเรื่อยๆ แล้วก็ภาวนายุบหนอพองหนอไป ได้ยินอะไรก็กำหนดไปเรื่อยๆ กำหนดไปสักเพลินหลับหลับตื่นตื่น ได้ยินแวบๆถึงได้สติเข้าไว้ แต่อย่าเพ่งมาก ถ้าเพ่งมาก มันไม่หลับไม่ต้องเพ่งมาก หรือเพ่งชัดเกินไปตั้งสติไว้อย่างเดียว ก็หายใจไปเรื่อยๆว่า ยุบหนอพองหนอไปเรื่อยๆ สักประเดี๋ยวมันก็จะเผลอแวบ พอยุบก็จับได้เลย เหมือนเราขับรถลงสะพาน วูบลงไปแล้วก็ถ้าวันหูปิด ไม่ได้ยินเสียง แต่ข้างในรู้หมด หลับมีสติอย่างนี้ แล้วทีนี้เราก็จะสังเกตตัวเรา หลับนอนสามชั่วโมง เหมือนนอนชั่วโมงเดียวไวมาก ถ้าจะพลิกตัวกี่ครั้งรู้หมด รู้พลิกแบบใหม่ อย่างไหนก็รู้หมด จะนอนตะแคงหรือนอนหงาย นอนคว่ำก็รู้หมด ถึงเวลาก็จะสะดุ้งตื่นขึ้นมาตามเวลาเลย นี่หลับอย่างมีสติมันเป็นอย่างนี้ นอนมีสติ เราจะเห็นวินัยพระจะประจำวัด ต้องปิดบังเสียให้ดี ปิดห้องหับเสียให้ดี ไม่งั้นมีอาบัติโทษ ข้อเท็จจริงก็หมายความว่า เดี๋ยวประชาชนเขาจะเห็นน่ะ เอาศีลออกมาให้เขาดูก็ลำบาก ถ้าหลับมีสติ ศีลก็ไม่ออก หลับมีสติ ตื่นมีสติ ขอให้ท่านฝึกฝึกไป ได้ผลอย่างนี้ ให้ลักบอกหลับมีสติ ตื่นมีสติ หลับมีสติได้อย่างไร หลับพลิกตัวกี่ครั้งก็รู้หมด รู้ข้างใน ถ้าวิปัสสนาข้างในต้องรู้ เพ้อไปดิ่งพระสุธามีสมาธิไม่วิปนาสแน่ ต้องรู้ข้างในพร้อม ข้างนอกพร้อม อย่างที่ผลสมาบัตินี้ ข้างในรู้หมด ข้างนอกไม่รู้ อันนี้ก็ไม่อยู่กับการฝึก เนาะที่ลงกลงก็ได้จากการพลิกตัวกี่ครั้งรู้หมด แล้วก็จะเรียกคำเดียวต้องตื่นได้เลย มันจะบอกสตินี้สำคัญ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้ เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง มินยู channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ